สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับมันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันก็สิมาเอาเม็ดผักชีนี่เด้อจ้า อันนี้คือเม็ดผักชีที่มันเอา เอาแช่น้ำไว้เนาะจ้า ให้มันแตก แล้วตอนนี้มันก็มีรากออกมาแล้วจ้า ก็สินำเม็ดผักชีมาใส่ในฟองน้ำเด้อจ้า สิปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า มันก็สิมีอันที่เฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้า อันที่เฮ็ดไว้แล้วมันก็เป็นต้นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนนี้มันเอาเม็ดผักชีมาลงในอันนี้ก่อนเนาะ คันรากมันยาวมันสิเฮ็ดยากแหมจ้า รากมันสิ รากมันสิหัก มันสิมีบางอันที่รากมันหักแล้วบ่รู้ว่ามันแบบ มันสิตายบ่ เพราะว่าอันนี้เราก็เฮ็ดเทื่อแรกเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็สิเอาลง เอาลงเทื่อละเม็ดนะจ๊ะ บางคนเพิ่นก็ใช้แหนบหนีบ แต่ว่าอันนี้มันถนัดแบบนี้เนาะ มันก็เฮ็ดแบบนี้ ก็เฮ็ดไปเลยจ้า มันก็อาจสิแบบเสียงดังจักหน่อยเด้อ เพราะว่าแบบนกมันหลาย นกกระจอกหลายหลาย มีแต่เสียงนกอะอยู่นี่ มื้อนี้ก็แบบว่างว่างเด้อจ้า แม่บ่อยู่ บ่ได้ไปเก็บผัก ก็เลยมาเพาะ มาเอาในผักชีไว้ เอ๊ย บ่แม่น มาเอาในผักชีใส่ฟองน้ำไว้ให้มันเกิด ให้มันใหญ่หั้นแหละ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อจ้า อันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกเด้อจ้า มันก็อาจสิแบบมีผิดพลาดบ้าง ก็ทดลองทำไปนะจ๊ะ ช่วงนี้ผักแพงแพงเด้อ ราคาผักแบบผักมันขึ้นเนาะ ราคามันขึ้น แบบ อั่น ผักชีโลละแปดสิบบาท อันนี้ที่เพิ่นมาซื้อนะจ๊ะ เพิ่นมาซื้อโลละแปดสิบบาท แต่ว่าอันนี้ทันได้ใหญ่เลย ส่วนมันใหญ่มันสิได้จักบาทก็ท่าเบิ่งนะจ๊ะ โอ๊ย เทิงมีขี้มูกไหล เป็นหวัดบ่เซาจักเที่ย อยู่บ้านแบบอากาศมันเย็นเย็นเนาะ ยามกลางวันมันก็ลม อยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงาบ่มีแนวเฮ็ดก็หาเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะจ้า ระหว่างรอไปทำงาน บ่แม่นรอไปทำงาน ระหว่างรอไปหางานเฮ็ดก็สิปลูกผักรอ รอเวลาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าแบบปลูกผักมันก็พอได้ขายอยู่เดะ ก็มีคนมารับนำตลอด เสียงนกก็จักเฮ็ดอิหยัง นกมาเฮ็ดฮอดรังอยู่เรือน คนบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะ แต่กี้ก็มีตั้งแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน แล้วเพิ่นก็ออกไปแต่นาเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยมีคนดูแลเรือน ตอนนี้ม่อนก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว ม่อนก็สิเป็นคนดูแลเรือนเองพู้นเดะ <laughs> อีกจักหน่อยก็สิไปหาเฮ็ดงานแล้วจ้ะ เฮ็ดบ่แล้วง่ายเดะนี่ สั่วสิเอาลง อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ มันก็คล้ายคล้ายเป็นหลุมแหละเนาะ หลุมหนึ่งก็สิใส่ไปสี่ สี่เม็ด สี่เมล็ด อันนี้น้ำมันสิคว่ำอยากเอาให้เบิ่ง <laughs> นี่เด้อจ้ะ อันนี้สิเป็นอันที่เฮ็ดไว้แล้วนี่ มันก็สิมีต้นเขียวเขียวขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ก็สิรอให้มันใหญ่จั่งสิเอาไปลงแปลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดไว้ประมาณเฮ็ดได้จักอันแล้วอะ เฮ็ดได้ประมาณสี่อันแล้วจ้ะ สี่อันแบบเป็นฟองน้ำแบบนี้น่ะเนาะ ฟองน้ำหนึ่งมันก็มีประมาณแปดสิบเก้าสิบหลุมได้อะ ก็หลายอยู่เดะ หลุมหนึ่งก็สิมีสี่เมล็ด เมล็ดหรือเม็ดนั่นล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดไป ดีกว่าอยู่บ้านซื่อซื่อล่ะเนาะ ช่วงนี้แบบบ่ค่อยได้ทำคลิปเลย ได้ทำตั้งแต่คลิปไปสวนผัก เพราะว่าแบบ อือ บ่ค่อยได้ไปไส ขี้มูกไหล แบบบ่ค่อยได้ไปไสแหมจ้ะ รอแค่สิไปสมัครงาน อ้าว ผู้ใดล่ะนะ อ๋อ <laughs> เห็นเด็กน้อยย่างอยู่ไปผู้เดียวนึกว่าแม่นอั่น เขาหลอยหนีจากเรือน จักเสียงไก่เสียงนกอยู่นี่ล่ะจ้า นกเซาก็ไก่อีก เดี๋ยว เอ่อ อิหยังเกาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวม่อนสิไปเฮ็ดต่อให้มันแล้วเนาะจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามให้ม่อนแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า